สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ATHCHANNEL นะครับผม วันนี้ก็มา reaction นะครับ เอ็ม วี เพลง
ใช่
อ่ะ ทุกคนขอเข้ามา
เฮ้เฮ้ เฮ้ เราจะมาเต้นกันวันนี้
คือ เดี๋ยวเราจะลง M reaction เอ็ม วี รัวๆเลย
<laughs> ใช่
ตุมตุมตุมเลย
คือช่วงนี้ไม่รู้เป็นไรนะ รู้สึกว่าคนฮิตกันทำเพลงเนอะ
ใช่ แล้วก็เป็นคนที่เราชอบดูและติดตามอยู่แล้วทำเพลงพร้อมๆกันด้วยก็เลยโอเค
ใช่ เราก็คงจะคิดว่าเราก็คงไม่ react ซีรีส์อย่างเดียวแหละ
อืม
วาไรตี้ก็น่าจะแบบโอเคอืม
ไม่จริงๆเราก็ reaction เอ็ม วี มาอยู่ตลอดแหละ แต่แค่เหมือนกับว่า
บ้างแต่ช่วงนี้แบบฮิตอ่ะ
ช่วงนี้มันมาพร้อมๆกันแล้วมันมีมันมีเอ็ม
เออ
วี นึงที่ติดค้างมาตั้งนานแล้วรู้สึกว่าไม่ได้ลง ก็เลยคิดว่า
มีคนมีคนขอมาแหละ
มีคนขอมาแล้วก็ไม่ลงซึ่งเราก็โอเคงั้นมาทีเดียวยาวๆกันไปเลยดีกว่า
อืม
อืม ก็วันนี้ก็จะมา reaction ก็คือ เอ็ม วี ของตัวน้องออฟกับกัน
เพิ่งเปิดตัวไปวันที่หนึ่งเองนี่ใช่ไหม
อืม ใช่วันที่หนึ่งเอง จริงๆก็คือเปิดเมื่อวันหนึ่งก็คือเมื่อวานนี้ใช่ปะใช่ปะวันที่วันที่หนึ่งใช่เออวันนี้
อืม ใช่เมื่อวานหวยออกฉันจำได้
เมื่อวานวันนี้วันที่สองโอเค ก็คือเพิ่งมาเมื่อวานนี้เองเพิ่งเปิดตัวไปก็เขามาในทีมออฟกันซึ่งตอนแรกอะเราเห็นโลโก้เราก็ตอนแรกเขาเปิดโลโก้มาก่อนเป็นตัว G
มันเป็น Infinity ป่ะไม่ใช่ตัว G
ไม่ไม่ตอนก่อนยังไม่เห็นตอนยังไม่มายังไม่มาเต็มตอนแรกมาเหมือนกับเป็น
อ๋อ
G ครึ่งหนึ่งแล้วก็เอ๊ะเขาจะทำโปรเจกต์อะไรอยู่ดีมี G ขึ้นมาอะไรเงี้ย
หรือว่า O กับ G งา off กันก็เลยเป็นเลข
ใช่ ก็คือเขาจะเอา
เลข Infinity
O Infinity แยกออกแล้วก็เป็นขีดวิ่งปึ้มอย่างเงี้ย คือเขาทำโลโก้ทีหลัง แต่ตอนแรกเราเห็น
อืม
G แล้วมันเป็นโปรเจกต์อะไรวะทำไมมี G สุดท้ายก็เริ่มออกมาอีกครึ่งวงกลมก็ถึงอ๋อ เป็นโปรเจกต์ของน้องออฟกับน้องกัน
เอาจริงๆอะพี่เห็นตอนเขาเริ่มแบบตัดตัด teaser มาแล้ว
อืม
แล้วก็ออฟลงกันลง แล้วก็บอกว่าเจอกันวันที่หนึ่ง
เขาปล่อย teaser จากต้นอาทิตย์แล้วอืม
ใช่แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวเจอกันวันที่หนึ่งอะไรอย่างนี้
อืมอืมอืมซึ่งชอบนะ เอาพูดถึงแต่โลโก้ชมก่อน
อืม
เห็นโลโก้แล้วคือแบบ มันเป็น มันคือการทำเป็นวงอย่างเงี้ย แล้วเขาก็
แยกออก
แยกออกปุ๊บ แล้วก็เอาเป็นเหมือนเป็นตัวเส้นวิ่งผ่านปึ้ง แล้วก็กลายเป็นเหมือนกับคาด O กับ O กับ G เออ น่ารักดีชอบ
แต่พี่ว่า Infinity มันคือแบบ forever อะเนาะ
ไม่สิ้นสุด
มันไปเรื่อยๆเลยอย่างเงี้ยโอ้ก็น่ารักดี
ดีดีโลโก้ที่น่ารัก คือเป็นการเปลี่ยนโลโก้ใหม่ของคู่นี้ไปด้วยนะ คือรู้สึกว่าเออเป็นอะไรที่ดูน่ารัก
อืม
แล้วแอบเห็นในทวิตเตอร์ช่วงที่เขาปล่อยโลโก้มาคือแฟนคลับเอาโลโก้ไปทำเป็นลายอื่นเต็มหมดเลย แล้วมันน่ารักหมดเลย
จริงเหรอ
คือแบบมี
คือใส่กราฟิกเข้าไปในในโลโก้
ใช่มีคนแบบไปใส่เป็นลายดอกไม้ มีคนไปใส่เป็นลายอื่นๆต่างๆนานา คือเออมันดูน่ารัก แล้วคนก็เอา เอ โอ จี เนี่ยไปอยู่ในการ์ดแล้วทำมันเหมือนการ์ดแต่งงาน คือน่ารักมาก
ตายละช่างประดิษฐ์
น่ารักน่ารักชอบชอบอะไรเงี้ยอืมก็น่ารักดีทีนี้ก็เลย เอ็ม วี ออกมาแล้ว เดี๋ยวยังไม่ได้ดูเลย เดี๋ยวต้องไปดูก่อนว่าเป็นยังไง
ขอเปิดจอใหญ่ได้ไหม
ได้ได้ได้ ก็คือ เอ็ม วี นะครับ ชื่อเพลงไม่รักไม่ลง ภาษาอังกฤษชื่อว่า Too Cute to Handle
ไม่รักไม่ลง
ไม่รักไม่ลง ไม่รู้ไม่รักไม่ลงทุน หรือไม่รักไม่ลงใจ หรือไม่รักไม่ลงอะไร อืม แต่ถ้าจะแปลจากภาษาอังกฤษ Too Cute
รักไม่ลงเหรอ
มันเหมือนจะรักไม่ลงอะมันเล่นมาจากคำนั้น แต่มันคือไม่รักไม่ลง อ่ะถ้าบอกรักไม่ลงแปลว่าอะไรอ่ะ
รักไม่ลงก็คือแบบ
ก็ไม่รัก
ไม่อยากรักอ่ะ
แต่ถ้าไม่รักไม่ลงก็คือแสดงว่ารัก
ก็แปลว่าต้องรักอ่ะเออแต่ฉันงงว่าคำแบบเนี้ยใครมันจะไปคิดได้วะ
ใช่ นั่นนั่นคือคำนิเศษอะ
เออมันไม่ใช่คำที่คนแบบ
รักไม่ลงก็คือไม่รักพอเติมคำว่าไม่ตรงหน้าครับแปลว่ารัก
เออ
อืม
ก็เข้าใจ
ไม่รักไม่ลงอืม
เธอคำนิเศษนี้คือแบบว่าโบราณมากอะไรเนี่ย
เขาใช้คำว่าอะไรอะ
นี่ถ้าฉันก็เหมือนเอาคำเขาเรียกอะไร
ลบกับลบเป็นบวกอย่างนี้เหรอ
เออเอาคำแบบเหมือนแบบภาษาอังกฤษอะ positive negative อะไรเงี้ยใส่คำคำหนึ่งเข้าไปความหมายตรงกันข้ามอะไรอย่างเงี้ยโอ้
โอเคเป็นคนโบราณ
นิเศษนี่ถ้าฉันไม่ฉลาดนี่ฉันไม่รู้เลยนะว่ามันหมายความว่าอะไรเนี่ย
นิเศษก็คือการใส่ลบข้างหน้า
เออ
อืมอืมอืมก็ too cute to handle แปลว่านะน่ารักเกินกว่าที่จะ
รับมือไหวอะ
รับมือไหวอืมอืมอืม
เออ น่ารักเกินไปพูดง่ายๆเออ
เออน่ารักเกินไปแล้วรับมือไม่ไหวโอเคก็เดี๋ยวไปฟังเนื้อเพลงกันก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณทาง จี เอ็ม เอ็ม ที วี นะครับแล้วก็ จี เอ็ม เอ็ม Record ที่ผลิตผลงานดีๆอย่างนี้ออกมาแล้วก็ให้น้องๆได้แบบมีโอกาสได้ออกซิงเกิลใหม่
ใช่
ของตัวเองเนาะก็คือเพลงไม่รักไม่ลง
ก่อนอันนี้เขาเคยลองมาร้องเพลงเป็นอัลบั้มหรือเป็นซิงเกิลอะไรอย่างเงี้ยมั้ย
น้องเคยมีซิงเกิลมาแล้วแต่ไม่ใช่เป็นเพลงของตัวเอง
อ๋อมันเอาคนอื่นมา
คือเหมือนเอา
cover เหรออ่าอ่าอ่า
cover ใช่เหมือนเอาเพลงของพี่เกสโนวามา cover ใหม่เพลงที่ประกอบทฤษฎีจีบเธอยังไม่เคยมีเพลงที่แบบ
อืม
เป็นของ
อันนี้คือ original เลย
ของตัวเอง อันเนี้ยคือ original ใหม่ของตัวเองของออฟกัน
ออฟกันโอเค
ก็ถือว่าอันนี้ไม่แน่ไม่ไม่ไม่แน่ใจนะแต่คิดว่าใช่น่าจะเป็นซิงเกิลของของน้องออฟน้องกันแบบแรกๆเลย
ถ้าชื่อเนี้ยฉันว่าไม่มีใครทำหรอก
ใช่คือว่าเป็นซิงเกิลซิงเกิลใหม่แหละเพราะว่าเห็นโลโก้มาคือเหมือนตั้งใจทำให้เป็นแบบโลโก้ออฟกันใหม่ไงอืม
อืม โอเค อ่ะมา
โอเค
พี่ดูแต่ teaser พี่ยังไม่เคยดูตัวเต็มเหมือนกัน
มาโลโก้เขา grand อยู่นะมีความเป็นแบบ เนี่ยโลโก้เจ๋งมากอะ
อืม
น่ารักอะ
ดูเก่าๆเนาะ
ไม่ต้องยิ้มไม่ต้องหันไม่ต้องมองได้ปะ แบบที่คอไม่ดี ภูมิแป้งเธอฉันไม่มี ว้าว ไม่ต้องอีไม่ต้องอาไม่ต้องมาจ้องตา
ไอ้น่ารักอันนี้น่ารัก
เออปลาทองหรือปลาแก้วในแก้วอ่ะ
เธอช่างมีวิธี
ทอง
ทำหัวใจ ฉันเต้นที ว้าว แล้วไง เธอจะโทรมากุดในทำไมให้ฉันไว้วัน
ว้าว
โอ้มีแรปด้วยอ่ะ
แล้วก็ทิ้งท้ายนิดนิดคิดถึงฐานะเพื่อนกัน ฉันยิ่งเป็นฟังรกรางเวิงวางรับมิดไม่ทัน แม้ฉันรักแล้วเธออย่ารักฉันมั่งละกัน มาห้ามไม่ให้ฉันรักก็ไม่ต้องน่ารักทำหน้าแบบเนี้ยไม่รักไม่ลงหรอกยากเลยคนไม่ใช่ผักตายไปแล้วห้ามทำสลัดทำ
อ๋อ
ใช่ไหม
สลัด
มาห้ามไม่ให้ฉันคิดเธอเองแหละแอบคิดถ้าคืนน่ารักอีกนิดฉันคงเป็นทาส เธอ เธอฉันดูดีใส่ใจดูยิ่งดูยิ่งดีกว่าที่เจอ จะรักเธอจนหยุดหายใจ
น่ารักอ่ะ นี่ว่าเป็นเสื้อผ้าแบบมีของน้องกันมาด้วยนะคือเสื้อผ้าตัวเองอ่ะ
อื ม
Yeah, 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 yeah. แผ่นดินไหวฉันไม่ไหวตอนที่ใกล้ชิดเธอ
มีน่ารัก
เธอชอบทำเล่นตัว อย่าเล่นแรงโอ้ฉันกลัว โอ้ แล้วไงเธอจะโทรมากุดในทำไมให้ฉันไว้วัน
นี่ก็แรป
อืมแล้ว
แล้วก็ทิ้งท้ายนิดๆคิดถึง
จริงๆเหมือนครึ่งต้น
สลับกันแรป
ฐานะเพื่อนกัน
น่ะครึ่งต้นเป็นของพี่ออฟแล้วตอนครึ่งหลังเป็นน้องกันอ่ะ
ฉันยิ้มเคว้งคว้างลบล้างเวิงวางรับบีฟไม่ทัน ไม่ฉันรักแล้วเธออย่ารักฉันบ้างละกัน มาห้ามไม่ให้ฉันรักก็ไม่ต้องน่ารักถ้าหน้าแบบนี้ไม่รักไม่ลงหรอกยากเลย คนไม่ใช่ผักตายไปแล้วห้ามทำสลัดทำ
เป็นแบบไก่แครอทด้วย
ใช่ไหม
อืม
อันนี้น่ารัก
มาห้ามไม่ให้ฉันคิดเธอเองและแอบคิด ถ้าคืนน่ารักอีกนิดฉันคงเป็นทาสเธอ เธอฉันดูดีใส่ใจดูยิ่งดูยิ่งดีกว่าที่เจอ จะรักเธอจนหยุดหายใจ
คือน้องกันจะหล่อก็ได้จะน่ารักก็ได้คือแบบได้หมดเลย
อืม
น้องหมาเมื่อกี้คือแบบหมาพี่เอ็กซ์อะ
หรอ
อืม
ชิบะเนี่ยหรอ
ใช่หมาพี่ของพี่เอ็กซ์
จะรักเธอจนหยุดหายใจ
ใช่
โห love โลโก้โลโก้น่ารัก
มาห้ามไม่ให้ฉันรักก็ไม่ต้องน่ารักถ้าหน้าแบบนี้ไม่รักไม่ลงหรอกยากเลย คนไม่ใช่ผักตายไปแล้วห้ามทำสลัดทำใช่ไหม มาห้ามไม่ให้ฉันคิดเธอเองและแอบคิด ถ้าคืนน่ารักอีกนิดฉันคงเป็นทาสเธอ
อยากดูสไตลิสต์คือใครอ่ะ
เธอฉันดูดีใส่ใจดูยิ่งดูยิ่งดีกว่าที่เจอ
น้องอาร์มปะ แต่รองเท้าอะจีวองชี่แน่ๆเมื่อกี้เห็นอยู่
จะรักเธอจนหยุดหายใจ
น่ารัก
อ่ะเรามาทำ challenge กันไหม
อ่ะว่า
ใช้ชุดไปทั้งหมดกี่ชุด <laughs> เปลี่ยนเยอะมาก
โอ้ยคือเมื่อกี้เห็นนะแบรนด์เนมทั้งชุดทุกชุดเลย
เออ เอาจริงๆนะพี่ว่ามันสนุกดีแล้วก็จริงๆอ่ะท่าเต้นไม่ได้ยากมากแต่ว่ามันโชว์ถึงความสามารถนะทางร้องด้วยแล้วก็แรปแล้วคือทั้งสองคนน่ะทำทั้งสองหน้าที่แล้วเหมือนครึ่งแรกอ่ะให้พี่ออฟ
อืม อืม
lead ครึ่งหลังอ่ะน้องกันตามมา
ครึ่งแรกให้พี่ออฟ lead แรปหรือครึ่งหลังให้น้องอาร์ตเขากันก็แรปบ้าง
อืม อืม ไม่แต่พี่ว่า weight ของการร้องอ่ะครึ่งแรกพี่ออฟก็เยอะกว่าด้วยแหละ
อ่าใช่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 
แล้วก็ครึ่งหลังจะเป็นน้องกันอะไรเงี้ยผัดกัน
แต่แต่ชอบนะคือเขาอันนี้ต้องแบบว่าด้วยความที่เขาเพลงมันเป็นเพลงสนุกอ่ะเขาไม่ต้องมานั่งโฟกัสเสียงเยอะอ่ะแล้วเขาชอบการชอบการที่เขาดึง
เออ อืม
auto-tune เสียงอ่ะ
เขาเหมือนใช้คำ
เข้าใจเขา auto-tune ปะ
เข้าใจแต่ว่าอันเนี้ยพี่ว่ามันมีความเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะเสียงอิเล็กโทนอะไร
อ่ะ auto-tune เขาเรียก auto-tune
เออเป็นเทคโนเทคโนนิดนึงอ่ะ
เขาเขาจะใช้เสียงตอนแบบท่อนแรปอะเพื่อจะดึง auto-tune ให้มันดูแบบ
อืม
cool cool ดูแบบแบบตืดตืดตืดขึ้นมาดูแบบอิเล็กทรอนิกอิเล็กทรอนิกนิดนึง
เสียงแบบเสียงผ่าน เอออิเล็กโทเออพูดผิดเอออิเล็กโท
อืมมันทำให้มันเพลงมันดู cool ขึ้น
อืม
มันแบบมันมันดีอ่ะเออมันน่ารักแต่เมื่อกี้ space ไอ้ตรงที่คำขอบคุณเนี่ยเดี๋ยวขอดูแป๊บนึงนะรู้สึกเหมือนกับแบบ เอาเป็นว่าส่วนหนึ่งเสื้อผ้า เสื้อผ้ามันมีของของของน้องๆมามาเองเยอะอ่ะพี่เอกกำกับ มิวสิกวิดีโอพี่เอกก็คือคนกำกับคนละทีเดียวกันก็เลยเอาน้องหมาของตัวเองมา
อื ม มาด้วย
เข้าฉากด้วยสไตลิสต์อ๋อจี
Stylist จียี่สิบสี่
ยี่สิบสี่นึกว่าน้องอาร์ม อืมโอเค ก็เสื้อผ้าก็เมื่อกี้เห็นแหละเห็นรองเท้าออฟก็เห็นแล้วจีวองชี่แล้วก็เสื้อแจ็คเก็ตน้องกันน่าจะโลเว่ อืมก็น่าจะแบบแบรนด์เนมทั้งตัวแต่คือเหมือนกับไม่รู้แจ็คเก็ตเหมือนกับเคยเห็นน้องกันใส่แจ็คเก็ตอะไรประมาณนี้อยู่แล้วไม่รู้ว่าเป็นของน้องกันเองด้วยหรือเปล่านะน่าจะมีของสต็อกของตัวเองมาด้วยน่ารักดี
อืม อืม แต่พี่ว่าเขาถ่ายทำเหมือนสไตล์เป็นเกาหลีเกาหลีนิดนึงเนาะ
ชอบ ใช่ใช่
แล้วก็ไม่ได้มี story อะไรแต่เน้นเป็นแบบ moment สีแสงชุดเต้นอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืมดูทุกอย่างมันดูใสๆน่ารักหมดเลยแล้วดูมีความเป็นแบบมีความแบบเด็กหนุ่มน้อยสองคนไฮโซ
อืม
boy แล้วก็แบบมาออกมานั่งเต้นกันแล้วน่ารักดีอะแล้วก็แบบมีความประดิษฐ์แบบชอบที่เขาแบบใช้เล่นกับคำว่า
อืม
too cute to handle อะอยู่บนแว่นบ้างอยู่ที่แก้มเป็นดอกไม้บ้างอะไรเงี้ยอย่างซีนที่เป็นซีนที่น้องกันมองแก้วปลาทองนั่นก็น่ารักอะคือทำให้ตาดูแบบ
ที่มือ ที่มือ
มันเออมันมีอะไรกิมมิคให้เล่นเยอะดีน่ารัก
อืม
ท่าเต้นก็ไม่ยากนะแต่เป็นท่าเต้นที่แบบ คนเต้นตามได้
มีแบบ step ขานิดหน่อยมีมือนิดหน่อยง่ายๆ
แต่มีการแค่ขย้ำขานิดหน่อยแล้วแต่ชอบที่มือแบบว่าปุ๊บปุ๊บแล้วก็แล้วก็เคลี้ยงออก
อืม โทรโทรไปข้างล่างอย่างนี้
เออ
เหมือนโยนโบว์ลิ่งอ่ะ
น่ารักน่ารักน่ารักซึ่งรู้สึกว่าสำหรับออฟก็น่าจะซ้อมหนักนะอ่ะน้องกันอ่ะน้องกันเป็นคนที่เต้นเก่งประมาณนึงเลยอ่ะเรายอมรับแต่ออฟเป็นคนที่แบบไม่ได้ค่อยเต้นเก่งมากเพราะฉะนั้นออฟน่าจะซ้อมเยอะเพราะว่าจากเห็น
อืม อืม
เอ็ม วี ก็ดูเขาจะมีการท่องสเต็ปอยู่ประมาณนึงเหมือนกันมันจะมีบางฉากที่เออเขาก็ท่องสเต็ปแต่ก็
ใช่ ถือว่าทำไม่ดีนะก็ดู smooth อยู่นะ
ทำได้ดี smooth มาก
เอาจริงๆพี่ว่านะตอนซ้อมก็ส่วนตอนซ้อมแต่นึกสภาพดิตอนถ่ายอ่ะไม่รู้ถ่ายเจาะไปกี่รอบนะแล้วใส่เสื้อผ้าแล้วต้องเปลี่ยนชุดอ่ะแล้วพี่ว่าพวกเนี้ยจะจะต้องถ่ายแค่วันเดียวแล้วคิดดูดิมันมีตั้งกี่ซีนกี่เซตต้องเปลี่ยนชุดเดี๋ยวเปลี่ยนเซตเดี๋ยวเปลี่ยน่ไฟเต้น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 แล้วก็ต้องไปอีกฉากแล้วอะเปลี่ยนเออ
ชุดก็เต้นยาก ใช่ ใช่ ใช ทั้งวันน่ะ อืมชุดก็เต้นยากเขือกางเกงพวกที่น้องใส่ตึงจะตายแล้วมันกระโดดดึงๆก็ลำบาก
อืม อืม
อืมน่ารักน่ารักเก่งชอบเป็นเพลงที่จริงๆจังหวะน่ารัก
แต่เดี๋ยวก่อนนะทำไมเขาถึงทำเพลงมามีเหตุผลไหมโปรเจกต์นี้มันมีอะไรพิเศษไหม
ฟังเพลินมาก ไม่แน่ใจอ่ะ
เปิดตัวอะไรหรือกำลังจะมีแฟนมีหรือมีอะไรป่ะพี่อยากรู้อ่ะ
เออนี่แฮมไม่แน่ใจเหมือนกัน
หรือพี่ว่าโปรเจกต์พวกนี้พี่ว่ามันต้องมีที่มา
แต่แฮมกำลังคิดว่าทุกคนกำลังจะออกซิงเกิลใหม่ของตัวเองเพื่อจะขึ้นเวที แฟนโทเปีย
อ๋อก็เป็นไปได้จะได้มีเป็นของตัวเอง
เพราะว่า เพราะว่าแฟนโทเปียทุกคนควรจะมีเพลงเป็นของตัวเองไปร้อง
เออเออเออเข้าใจก็เป็นไปได้ว่าเหมือนกับอ่ะก็ต้องทำเตรียมไว้ก่อนเริ่มโปรโมทให้คนร้องตามได้เต้นตามได้แล้วจะไปใช้ในงาน
อืม อืม เพราะว่าถ้าสมมติลองดูคริสสิงโตเนี่ยคริสก็มีซิงเกิลแล้วใช่ไหมสิงโตก็เพิ่งออกเพลงกับพี่นิวจิ๋วไปคริสก็มีเพลงกับเกซุโนวา
อืม อืมก็เป็นไปได้ว่าแฟนโทเปียพี่นิวจิ๋วจะไปเป็น guest ป่ะ
คือทุกเอาอย่างนี้จริงๆอะแฟนโทเปียทุกคู่มี guest หมด
ใช่พี่ก็เลยคิดว่า
บอกได้เลย
น่าจะเป็นนิวจิ๋วเปล่า
บอกได้เลยว่าที่รู้มาคือทุกคนมี guest หมดแต่เขายังไม่เปิดตัว guest เพราะว่าจริงๆน้องๆทุกคนอะมี guest หมดก็เป็นไปได้ว่าพี่สิงห์อาจจะมีพี่แก้มมีนิวจิ๋วอะไรเงี้ยสิงคริสอาจจะมีเกซุโนวาวันหนึ่งอีกวันหนึ่งเป็นพี่เป๊กอะไรอย่างนี้ก็ได้
อืม อืม
ส่วนออฟกันเนี่ยออฟกันเขายังไม่เขาไม่ได้อยู่ในโปรเจกต์ที่มีกับนักร้องคนอื่นเลยไม่รู้ว่าเขาจะเชิญใครเป็นแขกรับเชิญแต่ก็เลยคิดว่าเขาคงต้องมีซิงเกิลใหม่เพื่อร้องบนเวทีด้วยของตัวเองก็คงต้องมีเพลงนี้หนึ่งเพลงที่ไปเพราะว่าเขาก็เป็นคู่เด่นคู่หนึ่งที่ต้องแบบโฮเวทีสามสิบนาทีเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องมีเพลงแบบ
อืมอืมอืม ถูก อ๋อ ก็
สำหรับโชว์
ก็ก็ possible นะที่เขาจะต้องการทำอะไรขึ้นมาเพื่อที่เอาเป็นคอนเทนต์เอาไว้ใช้ในงานคอนเสิร์ต
ใช่ก็ก็จะมีก็อาจจะมีเพลงนี้อยู่แล้วแล้วก็เพลงที่ร้องในเกสร้องเพลงของเกสโนวาในทฤษฎีจีบเธออะไรเงี้ยก็เป็นเพลงประจำตัวเขาแล้วก็เพลงน่ารักน่ารักอีกหลายๆเพลงที่แบบเหมาะกับเขาอะไรเงี้ยแต่คงว่าคงมีเพลงกับ
อืม ทฤษฎีคือจิตเธอ อืม
guest แต่ยังไม่รู้ guest เป็นใครอะไรเงี้ยเพราะอย่างของเตนิวเขาก็มี เออแบบเพลงของประกอบ Dark Blue Kiss ของเขาอยู่แล้วถูกไหมเขาก็มีเพลงอื่นๆของคือต่างคนแบบมีซิงเกิลเตก็เพิ่งมีเพลงกับลูพี่รุลาคือ
อืม
คือทุกคนมีมีเพลงของตัวเองไงเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เลยคิดว่าน้องๆคงต้องมีเหมาะถึงเวลาเหมาะที่จะต้องแบบมีเพลงของตัวเองใช่
อืม มีผลงานเอาไว้เป็นแบบสต็อกนิดนึง
ใช่ใช่ใช่ก็หันคิดออกเหตุผลเดียวนะอีกเหตุผลอื่นไม่รู้แต่เห็นสปอนเซอร์เป็นแพนคลินิกอยู่คนเดียว
แต่อันนี้เขา exclusive เหรอก็ไม่ใช่หรอปกติ
ใช่น่าจะเป็น Exclusive ของแพนคลินิกด้วยอะไรเงี้ยอืม
อืม
ก็ประมาณนั้นก็เหมาะสมหน้าใสตัวเล็กน่ารักส่งคน
อืม
ออกมาร้องเพลงน่ารักดี อืมก็ไม่มีอะไรพูดเยอะเพราะว่าเป็นเพลงใสๆน่ารัก
ดูแล้วอิ่มอิ่ม
คือไม่ต้องคิดมากเพลงนี้ฟังเนื้อฟังเต้นเมื่อกี้ฟังจังหวะคือแบบ
อืม ใช่
เมื่อกี้ฟังฟังฟัง beat คือเป็น beat ที่น่ารักอะคือเปิดในรถแบบเพลิน
อืม
โอเค
ไม่รักไม่ลง
ไม่รักไม่ลง
ตรงข้ามกับคำว่าไม่
รักไม่ลง
รักไม่ลงอืม
ก็คือไม่รักไม่ลงก็คือรักนั่นแหละ อืม
อืม
ก็เนื้อเพลงมันก็บอกอยู่แล้ว ไม่รักไม่ลงไงก็คือรักแบบหมดทั้งตัวทั้งหัวใจก็คือสุดท้ายก็คือรักเธอจนหยุดหัวใจเอ้ยหยุดหายใจไม่ได้หยุดหัวใจหยุดหายใจ
อืม หยุดหาหยุดหายใจ
ก็แน่นอนก็คือ
จริงๆมันคือพูดง่ายๆเธอน่ารักขนาดเนี้ยฉันรักเธอจนจนจนตายอ่ะเออ
ก็จริงๆเพลงเนี่ยจริงๆถ้าไม่เอาจริงๆเนี่ยก็คือ ไม่รู้เขาร้องให้กันหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ถ้าถูกไม่คิดแบบนั้นคือเขาก็ใครก็ไปฟังอ่ะก็รักรักให้เอาจริงๆเขารู้สึกน้องๆไม่ร้องให้กันหรอกเขารู้สึกน้องๆอ่ะคือร้องให้แฟนคลับ
อืม
เขารู้ว่าออฟกันเป็นคนที่รักน้องแฟนคลับตัวเองประมาณนึงเพราะฉะนั้นเขาก็คงร้องเพลงนี้ให้เบบีแหละอืมก็คือไม่รักไม่รักไม่ลงก็คือต้องรัก
แฟนคลับมากอืม แล้วเหมือนเขาส่งจูบนะแต่เขาไม่ส่งจูบแบบนี้นะแล้วเขาไม่ส่งจูบอย่างนี้นะเขาเขาโยนอย่างเงี้ยมันโบริ่งไปอ่ะอืม
ฉันรักเธอจนแบบนี้ เขาเคลี้ยงใส่ ใช่เพราะฉะนั้นคือให้ทุกๆคนแบบ แต่เนี่ยเยอะแยะหมดเนี่ยกว่าแต่ว่าคือเพลงนี้มอบให้กับเบบีแหละเพราะรักเธอจนหยุดหายใจ
อืม
น่ารักดีชอบ
แล้วก็แบบนี้อู้
แล้วเข้าไปร้องในคอนเสิร์ตคือปังเลยนะแล้วแบบ
ทุกคนจะต้องกรีด
เป็นแฟนๆเบบีแล้วก็
แล้วก็สลบ
โยนเคลี้ยงออกไปแล้วถ้าสมมติมีแดนเซอร์คนเยอะแล้วแบบเคลี้ยงพร้อมๆกันอะไรเงี้ยน่ารักจะตาย
สลบ
ถ้าสมมติแล้วเขาเคลี้ยงเสร็จแล้วแบบเขามีลูกบอลอยู่ในมือหรือเขามีอะไรอยู่ในมือเขาเคลี้ยงด้วยอ่ะ
หรืออาจจะมีอะไรตกลงมาเป็น
ใช่น่ารักสไตล์อ่ะรอดูใครไปดูแฟนโทเปียก็มีใครมีตั๋วกำตั๋วไว้ไปดูกันได้
อืม
ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในงานนะครับผม
ตั๋วหมดยังไม่รู้
ยังไม่หมด
อ่ะใครที่อยากไปไม่ต้องคิดเยอะซื้อเลย
อืมซื้อๆเลยนะจ๊ะป่ะ
อืม
เอ็ม วี แค่นี้ก็ปังอีกตั้งหลายคู่ก็ปังไปดูกันได้
ใช่ รับรองอย่างที่แฮมบอกมีทั้ง guest มีทั้งเซอร์ไพรส์ยังไงก็คุ้ม
จริงเดี๋ยวเปิดตัว
อืม
guest อาจจะหมดก็ได้อืม
ถึงตอนนั้นก็ซื้อไม่ทันนะรีบซื้อตอนนี้
จริง
เออ
โอเคครับงั้นก็เอาไว้ไปเจอกันในคอนเสิร์ตแฟนโทเปียละกันกับน้องออฟกันแล้วก็
ยังไงก็ต้องมีเพลงนี้ขึ้น
ยังก็มีเพลงนี้ขึ้นแน่นอนแล้วก็สำหรับ เอ็ม วี นี้ก็ฝากไว้ด้วยครับขอให้ หนึ่ง เอ็ม สอง เอ็ม สาม เอ็ม กันไวๆคิดว่าแบบ
อ่ะจะให้ ห้า เอ็ม เลยเร็วๆเนี่ย
คิดว่าได้อืมโอเคก็ถ้าใครชอบนะครับหรือใครจะแบบว่ามีคอมเมนต์อะไรหรือใครแบบจะแนะนำอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับน้องออฟกันก็มาคอมเมนต์กันได้ใน YouTube ของเรานะครับผมก็มาแชร์กันได้หรือมีซีนไหนที่น่ารักมากเลยหนูแคปฉากนี้ได้ฉากนี้น่ารักมากเลยอะไรเงี้ยก็มาดูกันเพราะว่า
ใช่แล้ว มาแชร์มาเล่าให้ฟัง
ใช่เราคิดว่าคนเป็นแบบเบบีอ่ะเรารู้สึกว่าน้องดูเจาะกว่าเราเยอะอ่ะคือน้องแบบแคปเป็นซีนๆเลยยิ่งกว่าเราเยอะอืมก็มามาแชร์ให้เราฟังได้เผื่อว่าเอาไปพูดกันในแบบว่ารายการหน้าเพราะเราก็จะทำรายการวาไรตี้ของน้องออฟกันอยู่เผื่อเราไปพูดในแบบรายการวาไรตี้อะไรเงี้ยได้
ใช่ จริงๆมันมีแบบเออรักหลับกับออฟกันแล้วจริงๆเราทำไปกี่มิกี่ อี พี อี พีนะ
ใช่คือเรามีสต็อกอีกเยอะเดี๋ยวเราจะทำอยู่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวรอปล่อยแน่นอนเนี่ยก็เดี๋ยวรอไปดูกันได้มีมาเล่นกันเถอะด้วยที่จะทำอยู่แล้วอะไรเงี้ยอืมก็เดี๋ยวไปรอดูกันครับก็ฝากไว้ด้วยครับผมกับช่อง
ใช่ ใช่
ATHCHANNEL นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผมแล้วก็กด subscribe นะครับแล้วก็ถ้าชอบไม่ชอบตรงไหนก็มาคอมเมนต์กันได้แล้วก็ฝากไว้สามช่องทางนะครับมี YouTube Instagram แล้วก็ Twitter นะครับผม
ครับ
ส่วนใหญ่เคลื่อนไหวอยู่ใน YouTube แล้วก็ Twitter นะครับติดตามกันได้ฝากด้วยครับแล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในโอกาสหน้านี้ไปแล้วบ๊ายบาย